ลองทายกันครับว่าวันนี้เราเอาอะไรมาให้ดู
เป็นเหรียญที่หายากนะเจอน้อยมากวันนะ
อาจจะมีทองคำ
รุ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมออฟแสนสุภเครื่องนะครับแล้วก็คุณหมอเพชรแห่งเฟลล่า
ครับ ใช่ครับ
มาแล้วตอนนี้มาช่วงตอนศึกษาเพื่อสะสม
ใช่วันนี้มีอะไรให้ดูครับผม
กับ กับเหรียญสายเหนียวของหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
นะ
นะของสมุทรสาครเลยเป็นเหรียญที่หายากนะผมว่า
ครับผม อ่า
จะพบเจอเนื้อทองแดงอะเยอะ
อืม
แต่วันนี้ที่จะมาให้ดูเป็นเนื้อเงิน
มีมีสามเนื้อเราพูดเกริ่นไว้ก่อนมีสามเนื้อทองแดงนวะ
มีตามเนื้อทองแดงแต่ว่า
เนื้อเงิน
เนื้อเงินสูงสุดแล้ว
นะ FC ลองทายกันครับว่าวันนี้เราเอาอะไรมาให้ดู
เอ๋ผู้ใดเอ่ยทายเบิงดู
โอ้ย ซังอีห่านี่เดะเนาะ
อ่าลองทายดูลองทายดู
อื ม เนี่ยที่จะมาบอกวันนี้ก็คือเหรียญบัวเล็กเนี่ยเขาสร้างให้กับบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม จังหวัดร้อยเอ็ด
สำหรับบ้านเกิดของอ
ของของหลวงพ่อเลยอ่าครับ
ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลง อ่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงคนจะพบเจอเหรียญนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยจะสร้างหลายรุ่น
ครับ
ก็มีเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้ออะไรแต่เนื้อเงินของบัวเล็กเนี่ยที่มาให้ดูวันนี้ เจอน้อยมาก
เป็นเนื้อสูงสุดของรุ่นบัวเล็ก
ใช่หลวงพ่อสุดของบัวเล็กณปัจจุบันนะ
นะครับอาจอาจจะมีทองคำ
อาจจะมีแต่ยังไม่เจอ
แต่ว่ายังไม่เคยพบเจอครับแต่วันนี้ก็จะมาแนะนำทั้งสามรุ่นของเหรียญเลยสามเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงก่อนเลยนะครับเนื้อ
ปัจจุบันยังไม่เจอ เนื้อ เนื้อทองแดงเนื้อทองแดงจะมีทั้งหมดสามบล็อกนะ
สามบล็อก
สามบล็อกคือจะเป็นบล็อกขอบสตางค์
อืม
บล็อกก้อนเมฆ
อ่าแล้วก็
แล้วก็บล็อกสายฝน
ใช่ครับลักษณะแตกต่างกันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
ขึ้นรูปให้ดูทั้งสามบล็อกเลยเรียงให้ดูเลย
นะ ครับผมประมาณนี้
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วย ถูกใจมากๆ
อ่าเนื้อนวะเนี่ยจะดูง่ายๆสังเกตได้ง่ายเลยคือเนื้อจะออกเขียวๆอ่า
อืม สีแตกต่างจากทองแดงเล็กน้อย
เล็กน้อยแต่จะต้องเป็นบล็อกขอบสตางค์เท่านั้น
เท่านั้นด้วยนะครับ
เท่านั้นขอบสตางค์เท่านั้น
ทองแดงเจอได้สามบล็อกเลยนะครับแต่ว่านวะเจอได้บล็อกเดียวคือบล็อก
บล็อกเดียว ขอบสตางค์
โอเคครับผม
ตรงกับเนื้อเงินเนื้อเงินก็จะเป็นบล็อกขอบสตางค์เท่านั้น
เท่านั้นนะครับผม
แต่เนื้อเงินจะพบเจอแบบต่อโค้ดและแบบไม่ต่อโค้ดด้วย
อืม
แบบไม่ต่อโค้ดจะหายากกว่า
นะเพราะเชื่อว่าไม่ต่อโค้ดมักจะอยู่ใช่มักคือหลวงปู่เอาไปก่อนจับไว้ก่อนใส่ไว้ย่ามแล้วเขาถึงมีการต่อโค้ดกันในส่วนที่ไม่ต่อโค้ดก็เลยคิดว่ารับจากหลวงปู่โดยตรง
แบบ รับจากมือหลวงปู่ อ่า แล้วบางทีท่านเอามาให้กับพวกที่อะไรกรรมการเลยแจกกรรมการใกล้ชิดเลยใช่
อยู่อ่าอยู่ใกล้ชิดท่านอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
ประมาณนั้น อืมรูปรูปลักษณ์ของเหรียญรูปลักษณ์ของเหรียญนะนะ
วันนี้ที่เอามาให้ชมเป็นยังไงครับผม อ่า
ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่แบบเต็มองค์นั่งเต็มองค์เหมือนนั่งนั่ง
อ่า นั่งขัดสมาธิเต็มองค์
นั่งขัดสมาธิเต็มองค์ด้านล่างจะเป็นเสือ
ครับผม อืม
แต่เรียกเหรียญบัวเล็กก็งงอยู่นะเขาดูจากด้านข้างขอบขอบด้านข้างเป็นบัวเล็กๆๆๆแต่จริงๆข้างล่างเสือเนี่ยบัวเต็มเลยนะบัวใหญ่เลยนะ
อ่า บัวเต็มเลยอ่าคือเหรียญคำว่าบัวบัวจะมีสองเหรียญคือบัวใหญ่กับบัวเล็กนะครับแต่วันนี้ที่จัดให้ชมก็คือจะเป็นเหรียญบัวเล็กนั่นเอง
บัวเล็กหายากเนื้อเงินหายาก
ครับผม หายาก
บัวใหญ่อะเนื้อเงินจะหาง่ายกว่า
อ่าเหมือนจัดสร้างค่อนข้างเยอะกว่า
ใช่
อ่าครับ
ด้านหลังอ่ะจะเป็นรุ่นมาตาปิตุภูมิ
อืม
กำกับไว้เลยเรียบร้อยเลยแล้วก็ตรงกลางเป็นยันตะกร้อที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะ
ยันตะกร้อ สร้างในวาระใดทราบไหมครับ
ด้านล่างนะครับจะระบุไว้ว่าเมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ก็คือบ้านเกิดของหลวงพ่อนั่นเอง
บ้านเกิดของหลวงพ่อนั่นเองใช่
อ่าโอเคครับก็เลยเรียกว่าเหรียญบัวเล็กนะครับผม
เหรียญบัวเล็กเป็นเหรียญเป็นเหรียญเหมือนกับทดแทนคุณมารดาบิดาประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ครับ
ท่านไหนนะครับอยากทราบหรืออยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญรุ่นต่างๆของหลวงปู่ศุขวัดกาหลงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้
อ่าคอมเมนต์เลยข้างล่างนี้ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิป
ใช่
ศึกษาเพื่อสะสมแบ่งปันความรู้
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะลงภาพสวยๆให้ดูทั้งหมดเลย
ครับว่าลักษณะเหรียญเป็นยังไงบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเหรียญบัวเล็กเนื้อเงินเลยก็เป็นได้ก็เลยว่าใช่บัวเล็กเนื้อเงินนี้เรียกว่ามีราคาสูงระดับหนึ่งเลย
อ่า มีราคานะ มีราคามีราคานะมีราคานะเผื่อบ้านใครมีส่งมาได้
นะครับผมอ่า อ่าไม่มั่นใจเอ๊ะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินหรือเปล่าคอมเมนต์ส่งมาใต้รูปนี้ได้นะครับ
ได้หรือก็ข้อความมาก็ได้
ใช่ครับผม
inbox มาเลย
inbox มา
อ่าวันนี้เราสองคนออฟแสนสุภเครื่องแล้วก็คุณหมอเพชรนะครับขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับในช่องของ YouTube ออฟแสนสุข FC
ครับผม
อ่าวันนี้ผมออฟแสนสุขเครื่องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ